4 ทุ่มคืนนี้ค่ะแบมแบมนะคะมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทาง Instagram รวมไปถึง Twitter ด้วยนะคะเพื่อเตรียมที่จะปล่อยเพลงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ 28 ธันวาคม แฟนๆค่ะรอติดตามชมได้เลยนะคะกับเพลง Who Are You BamBam featuring กับซึงกิ Red Velvet ค่ะต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นไม่ไหวจริงๆนะคะ โอเคค่ะไปฟังความหมายของคำว่า pre single แปลว่าอะไรไปฟังแบมแบมอธิบายกันเลยค่ะ
โอเคอ้อเมื่อกี้แบบผมกำลังจะอธิบายให้ฟังหลายคนเหมือนไม่เข้าใจว่าคำว่า pre single แปลว่าอะไรใช่ไหมครับผม pre single คือ เป็นเพลงนำก่อนครับผม get ไหมครับก็คือเป็นเพลงเหมือนกับโชว์ให้ดูก่อนอันแรกซึ่งแปลว่ามันจะมีอะไรอีกข้างหลังครับผมใช่ครับผมก็ ข้างหลังนี้เดี๋ยวก็รอดูต่อด้วยแล้วกันครับ อะไรนะครับ ถามอะไรนะมีแต่เต้นกี่เพลง ไม่บอก ไม่บอก อยากจะถามว่าเมื่อกี้มีคนหนึ่งบอกว่าเป็น แฟนคลับของพี่ตูนมา10 ปีครับผมแล้วเพิ่งแบบไม่ได้ย้ายนะแล้วแบบมีผมมาเพิ่มเข้าไปได้3 เดือนอะไรอย่างนี้ พี่ตูนครับผม bodyslam ครับ ผมเลยแบบตกใจนิดนึงโอ้ที่เราได้ฐานแฟนคลับ bodyslam ด้วยนะ